สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักของครูมิ้นนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะจะเป็นการเรียนออนไลน์ในวันอังคารที่ 14 กันยายน พศ 2564 นะคะ ในวันนี้คุณครูมิ้นจะมาสอนในรายวิชาภาษาไทยนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะรับชมคลิปวิดีโอไปพร้อมๆกับคุณครูมิ้นหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ ตั้งใจรับชมคลิปวิดีโอการเรียนการสอนของคุณครูมิ้นที่คุณครูมิ้นได้เตรียมมาในวันนี้นะคะ ในวันนี้นะคะ คุณครูมิ้นจะพาเด็กๆไปเรียนในเรื่อง พยัญชนะไทย อักษรไทย เกี่ยวกับภาษาไทยพาสนุก ในรายวิชาภาษาไทยของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปรับชมคลิปวิดีโอการเรียนการสอนที่คุณครูมิ้นเตรียมมาทางด้านนี้เลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหานะคะ เด็กๆจะต้องเรียนรู้ไปถึงความหมายของอักษรไทย พยัญชนะไทยนะคะว่ามีความหมายว่าอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสไลด์ด้านนี้เลยค่ะ เด็กๆจะต้องออกเสียงตามคุณครูมิ้นนะคะ อักษรไทย พยัญชนะไทย เด็กๆพูดตามด้วยนะคะ อีกหนึ่งรอบค่ะ อักษรไทย พยัญชนะไทย คือ ในทางภาษาศาสตร์นะคะ จะหมายถึงเสียงแบบหนึ่งในภาษา อักษรไทย พยัญชนะไทย คือในทางภาษาศาสตร์นะคะ จะให้ความหมายไว้ว่า เสียงแบบหนึ่งในภาษานะคะ เดี๋ยวไปดูสไลด์ต่อไปกันเลยค่ะ อักษรไทย พยัญชนะไทยนะคะ จะให้เสียงแบบหนึ่งในภาษาใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะ ลักษณะการออกเสียง ลักษณะการออกเสียงนะคะ จะให้ความแตกต่าง ได้จากอวัยวะในร่างกายของเรานั่นเองนะคะ อวัยวะของเราที่ใช้ในการพูด ใช้ในการออกเสียงคืออะไรคะ ปากนั่นเองนะคะ เป็นอวัยวะที่ทำให้ลักษณะของการออกเสียงนั้นมีความแตกต่างกันนะคะ ในการออกเสียง ในช่องปากนะคะ และลักษณะอื่นๆ อย่างเช่น การพ่นลม หรือเสียงก้องนะคะ การพ่นลมหรือเสียงก้อง เดี๋ยวครูมิ้นจะทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ อักษรไทย พยัญชนะไทยให้ความหมายไว้ว่า เสียงแบบหนึ่งในภาษา ซึ่งจะมีลักษณะการออกเสียงที่แตกต่างกันออกไป จะอาศัย ลักษณะจากอวัยวะในการออกเสียงในช่องปากนะคะ และลักษณะอื่นๆ อย่างเช่น การพ่นลม หรือเสียงก้องนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปดูสไลด์ต่อไปกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ พยัญชนะไทยนะคะ จะคือตัวอักษรหรือตัวหนังสือนะคะ พยัญชนะไทยก็จะเป็นตัวอักษรหรือตัวหนังสือ พยัญชนะจะมีความหมายว่า คือตัวอักษร ที่ใช้แทนเสียงพยัญชนะเพียงอย่างเดียวนะคะ พยัญชนะคือตัวอักษรที่ใช้แทนเสียงพยัญชนะเพียงอย่างเดียวนะคะ พยัญชนะไทยจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทคือตัวอักษรหรือตัวหนังสือนะคะ เดี๋ยวไปดูสไลด์ต่อไปกันเลยค่ะ พยัญชนะไทยก็จะถูกแบ่งออกเป็น 2 ประเภทด้วยกันนะคะ พยัญชนะไทยจะถูกแบ่งออกเป็น 2 ประเภทด้วยกันคือ 1. รูปพยัญชนะ 2. เสียงพยัญชนะนั่นเองค่ะ เพราะว่าพยัญชนะไทยจะมี รูปแบบในการแบ่งออกเป็นประเภททั้งหมด 2 ประเภทด้วยกันนะคะ 1. รูปพยัญชนะ 2. เสียงพยัญชนะนะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูมิ้นจะพาเด็กๆมาดูพยัญชนะไทยน่ารู้นะคะ พยัญชนะไทยมีทั้งหมด 44 ตัวด้วยกันนะคะ 44 ตัวนะคะ ตอนนี้คุณครูมิ้นอยากให้เด็กๆตั้งใจดูคลิปวิดีโอและสไลด์ที่ครูมิ้นเตรียมมาด้านข้างนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูมิ้นจะอ่านออกเสียงพยัญชนะทั้งหมด 44 ตัวให้กับเด็กๆได้ฟัง แล้วให้เด็กๆออกเสียงตามครูมิ้นทีละตัวนะคะ แต่คุณครูมิ้นมีคำถามหนึ่งคำถามที่จะถามเด็กๆนะคะ เด็กๆลองบอกครูมิ้นสิคะว่า พยัญชนะไทยมีทั้งหมดกี่ตัวคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกนึกออกไหมเอ่ย คุณครูมิ้นจะเฉลยแล้วนะคะ พยัญชนะไทยมีทั้งหมด 44 ตัวนะคะ เด็กๆจำไว้นะคะ 44 ตัวนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวที่ 1 กันเลยนะคะ คุณครูมิ้นจะวงกลมนะคะ ด้วยเส้นสีเขียวแล้วกันนะคะ คุณครูมิ้นจะวงกลมด้วยเส้นสีเขียว เด็กๆมีหน้าที่อ่านออกเสียงตามคุณครูมิ้นนะคะ ไปดูตัวที่ 1 เลยค่ะ กอไก่ เด็กๆออกเสียงตามด้วยนะคะ กอไก่ ตัวที่ 2 ค่ะ ขอไข่ ตัวที่ 3 ค่ะ ขอขวด ตัวที่ 4 ค่ะ คอควาย ตัวที่ 5 ค่ะ คอคน ตัวที่ 6 คอละคัง ตัวที่ 7 งองู ตัวที่ 8 จอจาน ตัวที่ 9 ชอชิง ตัวที่ 10 ชอช้าง ต่อไปคุณครูมิ้นจะไม่นับตัวเลขแล้วนะคะ ชอช้าง ต่อไป ซอโซ่ ชอกระเชอ ตัวนี้นะคะ ยอหญิง ดอชะดา ตอปะตัก ถอฐาน ทอนางมนโท ทอผู้เท่า นอเนน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง รอเรือกับลอลิงนะคะ ลอลิงจะต้องกระดกลิ้นไหมคะ ไม่ต้องนะคะ แต่ถ้าเป็นรอเรือก็จะต้องกระดกลิ้นด้วยนะคะ ต่อไปต่อจากลอลิงเป็นวออะไรคะ วอแหวน สอสาลา สอ บอฤษี สอเสือ หอหีบ ลอจุลา ออ่าง ฮอนกฮูก ตาโตนั่นเองค่ะ พยัญชนะไทยมีทั้งหมด 44 ตัวนั่นเองนะคะ กอไก่ถึงหอนกฮูกนะคะ ไปดูสไลด์ต่อไปเลยค่ะ และในวันนี้นะคะ คุณครูมิ้นจะขอยกตัวอย่างนะคะ พยัญชนะไทยมาก่อนทั้งหมด 10 ตัวด้วยกันนะคะ เพราะว่าถ้าเด็กๆเรียนทั้งหมด 44 ตัวอาจจะไม่ไหวนะคะ คุณครูเลยให้นักเรียนได้รู้จักพยัญชนะไทยทั้งหมด 10 ตัวก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวส่วนที่เหลือนะคะ คุณครูจะสอนในสัปดาห์ต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพยัญชนะไทยที่มีทั้งหมด 10 ตัวเนี่ย ที่ครูมิ้นเตรียมมาด้านข้างนี้มีตัวอะไรกันบ้างนะคะ และเด็กๆจะรู้จักหรือเปล่า ไปดูตัวที่ 1 เลยค่ะ เด็กๆออกเสียงตามนะคะ คุณครูมิ้นจะวงกลมด้วยสีเขียว กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน ต่อไปนะคะ คอละคัง งองู จอจาน ชอชิง และตัวสุดท้ายคือ ชอช้างนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเด็กๆไล่อ่านตั้งแต่ตัวแรกนะคะ พร้อมๆกับครูมิ้นนะคะ กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอละคัง งองู จอจาน ชอชิง และชอช้างค่ะ วันนี้คุณครูมิ้นยกตัวอย่างมาทั้งหมด 10 ตัวด้วยกันนะคะ เด็กๆพอจำได้ไหมคะว่าตัวไหนมีชื่อเรียกว่าอะไรค่ะ และในวันนี้นะคะ คุณครูมิ้นจะพาเด็กๆมาฝึกเขียน ลักษณะของพยัญชนะไทยกันค่ะ ทั้งหมด 10 ตัวนะคะ ตอนนี้เด็กๆยังไม่ต้องเขียนนะคะ เดี๋ยวในท้ายคลิปคุณครูมิ้นจะอธิบายการบ้านให้กับเด็กๆได้ฟังนะคะ ไปดูตัวแรกกันเลยค่ะ ตัวที่1นะคะ ตัวที่1คือตัวอะไรเอ่ย เด็กๆดูตรงเส้นสีเขียวนะคะ ตัวที่1กอไก่ เด็กๆออกเสียงตามค่ะ กอไก่นะคะ ส่วนคำข้างล่าง เดี๋ยวเด็กๆสะกดตามนะคะ กออกอ อีกหนึ่งรอบค่ะ กออกอ ตัวนี้พยัญชนะจะอ่านว่ากอไก่นะคะ ทีนี้เด็กๆเวลาเขียนกอไก่ เด็กๆจะต้อง ลากจาก จุดเริ่มต้นนะคะ ขึ้นไปหาจุดสิ้นสุดนะคะ เดี๋ยวเด็กๆดูที่คุณครูมิ้นเขียนนะคะ ตั้งใจดูนะคะ อย่าเพิ่งเขียนตามนะคะ เดี๋ยวค่อยเขียนตอนที่เด็กๆรับชมคลิป แล้วก็เขียนตามคุณครูมิ้นด้านนี้เลยนะคะ เวลาเด็กๆเขียนกอไก่นะคะ ลากขึ้นค่ะ หยักเข้าไปให้เหมือนปากไก่นะคะ แล้วก็ให้เป็นส่วนโค้งนะคะ นี้เขาเรียกว่ากอไก่นะคะ โดย เด็กๆจะต้อง ลากเส้นจากด้านล่างขึ้นไปด้านบนนะคะ แล้วก็ หยักหัวเป็นปากของไก่นะคะ แล้วก็โค้งลงไป ลากลงมาเป็นเส้นตรงแบบนี้นะคะ อันนี้เขาจะเรียกว่ากอไก่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูขอไข่กันบ้างค่ะ ส่วนขอไข่นะคะ ขอไข่เป็นตัวที่2นะคะ2ขอไข่ จะอ่านได้1อย่างคุณครูมิ้นมีมาให้เลือกนะคะ คำแรก ขออขอ คำที่2คออคอ ขอไข่ก็จะต้องเป็นคำที่1นะคะ เด็กๆสะกดตามค่ะ ขออขอ ขอไข่นะคะ ทีนี้วิธีการเขียนขอไข่นะคะ เด็กๆจะต้องวงกลมที่หัวก่อนนะคะ วงกลมนะคะ แล้วเด็กๆก็ ลากขึ้นไปให้เป็นส่วนโค้งนะคะ แล้วก็หยักลงมา นิดนึง ลากมาให้สุดนะคะ นี้คือขอไข่นะคะ ขอไข่เด็กๆจะต้อง เริ่มต้นที่หัวของก่อนนะคะ แล้วก็โค้งไป นะคะ เด็กๆเขียนตามได้เลยนะคะ ลากลงมาแล้วก็ลากขึ้นไปตรงๆนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าขอไข่นะคะ ต่อไปไปดูคอควายกันบ้างค่ะ คุณครูมิ้นขอประทานอภัยนะคะ คุณครูมิ้นพูดผิดกอไก่ขอไข่แล้วก็ขอขวดนะคะ ขอขวดกับขอไข่จะมีลักษณะรูปร่างที่คล้ายกัน แต่ว่าขอไข่ จะไม่มีหัวเป็นรอยหยักนะคะ แต่ขอขวดจะมีหัวเป็นรอยหยักนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเขียนกันค่ะ นี่เป็นตัวที่3นะคะ ขอขวด เด็กๆออกเสียงตามก่อนค่ะ ขอขวด คุณครูมิ้นมีคำมาให้เลือกนะคะ คำที่1 ขออขอ คำที่2 คออคอนะคะ เพราะฉะนั้นคำนี้ก็จะต้องเลือกคำว่า ขอนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเขียนขอขวดกันเลยนะคะ อันดับแรกจะต้องวงกลมก่อนนะคะ วงกลมเสร็จแล้ว ลากเส้นขึ้นไปนะคะ ทั้งหมด2หยักด้วยกันนะคะ แล้วก็ลากลงมา ลากหางขึ้นไปค่ะ อันนี้เขาจะเรียกว่า ขอขวดนะคะ ขอขวด ต่อไปไปดูคอควายกันบ้างค่ะ คอควายนะคะ คอควายกับดอเด็กจะมีลักษณะต่างกันตรงที่บริเวณของ หัวนะคะ ที่จะเริ่มเขียนนะคะ ตัวที่4 ตัวที่4นะคะ คอควาย เด็กๆออกเสียงตามค่ะ คอควายนะคะ คอควาย คอควายก็จะต้องใช้คำว่า คออคอนะคะ คอควายทีนี้ เด็กๆดูลักษณะที่คุณครูมิ้นจะเขียนคอควายนะคะ เราจะต้องวงกลมก่อนค่ะดอเด็กกับคอควายจะต่างกันนะคะ วงกลมเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆจะ วง ออกมากลับด้านนะคะ แล้วก็ลากขึ้นไปตรงๆนะคะ นี่เขาเรียกว่าคอควายนะคะ โดยการที่ วงกลมก่อนนะคะ แล้วลากกลับด้าน ลากขึ้นไปให้เป็นส่วนโค้งนะคะ แล้วก็ ลากลงมานะคะ เขียนตัวเต็มบรรทัดนะคะ ต่อไป ไปดูตัวพยัญชนะไทยตัวต่อไปเลยค่ะ เมื่อกี้นี้คอควายใช่ไหมคะ คอควายจะไม่มีรอยหยักใช่ไหมคะ แต่คอคนจะมีรอยหยักนะคะ เราไปดูตัวที่5ค่ะ ออกเสียงตามค่ะ คอคน คอคนนะคะ คอคนก็จะใช้คำว่าคอนะคะ คออคอ คอคน ทีนี้คอคน ลักษณะหัวก็จะคล้ายๆคอควายเลยก็คือ วงกลมนะคะ แล้วก็ลากย้อนหลัง ลากขึ้นไปตรงๆนะคะ แล้วก็หยัก2ที อันนี้คือคอคนนะคะ คอคนโดยการ วงกลมที่หัวก่อน แล้วลากกลับด้านนะคะ แล้วก็ลากขึ้นไปตรงๆ ให้เป็นส่วนโค้งนะคะ อันนี้เขาจะเรียกว่าคอคนค่ะ ต่อไปไปดูตัวพยัญชนะต่อไปเลยค่ะ ต่อไปคอคนแล้วก็ต้องเป็นคอละคังนะคะ คอละคังก็จะเป็นตัวที่6นะคะ จะใช้คำว่าคอนะคะ คออคอ ทีนี้คอละคังจะมีลักษณะคล้ายๆมอม้า มอม้าจะหัวไม่หยัก แต่คอละคังจะหัวหยักนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเขียนกันเลยค่ะ ขั้นแรกเด็กๆจะต้องวงกลมก่อนนะคะ แล้วก็ลากให้เป็นในลักษณะส่วนโค้งนะคะ ลากลงมาตรงๆ แล้วก็ทำเป็นวงกลมข้างหน้าแล้วก็ลากขึ้นไปนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าคอระฆังนะคะ เดี๋ยวคุณมิ้นจะเขียนอีกหนึ่งรอบ วงกลมค่ะ แล้วก็ลากให้เป็นสองหยักนะคะ เฉียงเล็กน้อย แล้วก็มาวาดรูปครึ่งวงกลมด้านหน้า แล้วก็ลากขึ้นไปเป็นเส้นตรงนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าคอระฆังนะคะ ต่อไปไปดูตัวพยัญชนะต่อไปเลยค่ะ พยัญชนะตัวต่อไปจะเป็นงองูใช่ไหมคะ งองูตัวที่ 7 นะคะ เด็กๆออกเสียงตามค่ะ งองู อีกหนึ่งรอบค่ะ งองู วิธีการเขียนนะคะ ให้เด็กๆวงกลมก่อนเลยนะคะ วงกลมเสร็จแล้ว ให้เด็กๆลากลงมาตรงๆนะคะ แล้วก็เฉียงค่ะ ให้เด็กๆลากลงมาตรงๆ แล้วก็เฉียงขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวครูมิ้นจะเขียนให้ดูอีกหนึ่งรอบ วงกลมนะคะ แล้วก็ลากลงมา ลากขึ้นไปนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่า งองูนะคะ งองู ต่อไปไปดูตัวต่อไปกันเลยค่ะ ตัวนี้คือจอจานนะคะ จอจาน ตัวที่ 8 นะคะ จอจาน ทีนี้เด็กๆลองสังเกตลักษณะวิธีการเขียนของคุณครูมิ้นนะคะ คุณครูมิ้นจะเริ่มที่จุดวงกลมก่อนนะคะ แล้วก็ลากลงมานะคะ ลากขึ้นไปข้างบน โค้งค่ะ เดี๋ยวครูมิ้นจะเขียนหนึ่งรอบนะคะ ต้องวงกลมก่อน แล้วก็ลากลงมานะคะ แล้วก็ลากขึ้นไปให้เป็นเส้นโค้งนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าจอจาน จอจานจะเริ่มจากหัวก่อนนะคะ ไปหาปลายนะคะ เหลืออีก2ตัวค่ะ ต่อไปเป็นตัวอักษรฉอฉิ่งนะคะ ตัวที่9ฉอฉิ่ง เด็กๆออกเสียงตามค่ะ ฉออฉอ ฉออิงอชิง ไม้เอกฉิงค่ะ ทีนี้วิธีการเขียนฉอฉิ่งนะคะ ให้เด็กๆวงกลมก่อนเลยค่ะ เมื่อวงกลมเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ให้ลากลงมาตรงๆนะคะ แล้วก็ โค้งไปด้านหลังเป็นในลักษณะคล้ายๆนอนหนูนะคะ แล้วก็ลากขึ้นไป ให้เป็นส่วนโค้งนะคะ ตัวนี้เขาจะเรียกว่าฉอฉิงนะคะฉอฉิง จะต้องเริ่มจากวงกลมก่อนนะคะ แล้วก็ลากลงมา โค้ง แล้วก็ลากขึ้นไปนะคะ โอเคอันนี้เขาเรียกว่าฉอฉิงนะคะ ต่อไปไปดูตัวสุดท้ายกันเลยค่ะ ตัวสุดท้ายก็จะเป็นชอช้างนะคะชอช้าง ทีนี้วิธีการเขียนชอช้างนะคะ เด็กๆก็จะต้องวงกลมก่อนนะคะ อย่างแรกเลยเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ แล้วก็ เมื่อวงกลมเสร็จแล้วให้โค้งนะคะ แล้วก็หยักลงเล็กน้อย ลากขึ้นให้ตรงค่ะ วาดหาง อันนี้เขาจะเรียกว่าชอช้างนะคะชอช้างนะคะ โดยการที่วาดวงกลมก่อน แล้วลากให้เป็นเส้นโค้งนะคะ แล้วก็ลากลงมา ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วก็เซนค่ะ นี้เขาจะเรียกว่าชอช้างนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปรับชมการบ้านกันเลยค่ะ การบ้านในวันนี้นะคะ การบ้านในวันนี้นะคะ คุณครูมิ้นจะให้เด็กๆรับชมคลิปวิดีโอ ในเรื่อง อักษรไทยพยัญชนะไทยนะคะ แล้วคุณครูมิ้นจะให้เด็กๆนะคะ เขียน ตามตัวที่คุณครูได้อธิบายทีละตัวลงในสมุดนะคะ ที่คุณครูได้แจกให้รายวิชาภาษาไทย รายวิชาภาษาไทยจะใช้ปกอะไรคะ ปกแข็งนะคะ ไม่ได้ใช้ปกอ่อนนะคะ เวลานักเรียนคัดลายมือจะเป็นพยัญชนะไทยหรือสระนะคะ ให้นักเรียนคัดด้วย ตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ การบ้านคุณครูก็ได้อธิบายให้เด็กๆเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูมิ้นจะไปอธิบายลงในไลน์กลุ่มอีกหนึ่งรอบนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ การเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทย ภาษาไทยพาสนุกจบลงแล้วนะคะ แล้วพบกับคุณครูมิ้นได้ใหม่นะคะ ในสัปดาห์ต่อไปนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่นะคะ